สวน Luk Esan ครับหอคอยอื้อบ้านเตียงน้ำหมดเด้อนี่ครับผม <laughs> มาครับวันนี้ได้บรรยากาศดีให้ต้อนรับ
ครับผมสวัสดีครับ
บ่าวทางโคราช
บ่าวสนครับผมสวัสดีครับผม
น้องสนนะครับผม พอดีเพิ่นเฮ็ดธุรกิจแบบขายเครื่องครัว
ครับผม
กับส่งปลาแดก
ทำอะไรครับ <laughs> ตังใดครับตังใด
เฮ็ดปลาแดก เอาขายปลาแดกก่อนครับ
ครับผมปลาแดกเอดีครับนะครับดีคักครับผมสูตรแซ่บลืมผัวครับสูตรแซ่บนัวนะครับเด้อติดต่อได้ครับศูนย์แปดสองครับหนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์สามห้าครับเขตกาฬสินธุ์ครับผมติดต่อได้ครับเขตกาฬสินธุ์ครับผม
ดีครับ จอดเลย
บอกมาจากไอ้นู่นะครับบอกมาจากไอ้นู่รถไถเด้อเออมีราคารถอยู่
มีส่วนลดพร้อม เยี่ยมเยี่ยมต้องแบบนี้ครับผมมื้อนี้ก็ได้ได้ก้อยได้เพิ่นเพิ่นเป็นคนเฮ็ดขายก้อยแต่ก่อน
ครับผม ครับ
เลยได้เนื้อมาให้เพิ่นเฮ็ดก้อยสู่กินพร้อมมื้อนี้สิแซ่บขนาดใดสูตรทางใดเจ้าสูตรหยัง
ครับผมสูตรไอ้สกลนครเนี่ยครับ
โอเคครับพอดีหาซื้อเนื้อบ่ได้ก็เลยได้เป็นแบบสูตรหกสิบบาทกินแบบอื้อสดดีมากครับผมเนื้อเคียงเขาเจ้าไปขาคือหมดเขาเจ้าว่าแช่ไว้คือจั่งสูตรยโสเลยคันแม่น
สดเกินนะครับ ครับผม
เขาเจ้าหั่นจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าแช่
แช่ไว้
แช่ดีพกดีไว้แต่เราสิเฮ็ดเลย
สอด ลำลำไปหน่อยผมตายเพราะเรื่องเนาะพี่
จัดเลยครับผมร้านชื่อร้านหยังก่อนร้านก้อยแต่ก่อน
ด้านเอ่อครัววิไลครับผมครัววิไลลาบก้อยครับผม
อืม
ซื้อแม่ครับผมขี้เพี้ยนี่ที่บ่ค่อยใส่ไปได้ดอกแต่นั้น
เอาสูตรตามสูตรเลย
สูตรบ้านๆบ้านๆครับลอง
เอาเน้นอันนี้บ่
ครับผมเน้นตัวนี้ครับเรียกเขาเจาะ
แล้วเลือดมันสดดีครับผมแล้วก็ได้ต้มมาอีกสามถุงไปอยากได้ก็ร้านแม่ลำไยตำป่านะครับผมร้านใหญ่
ต้องชิมก่อนได้
แม่นอีหลีนั่นล่ะตามสูตรจั่งสิบ่
ชิมก่อนเนี่ย
เค็มขนาดใดจั่งซี้บ่
นี่ครับ
ขมขนาดใดจั่งซี้บ่
นี่ครับใส่ใส่ใส่คือกันทุกลาบ
ฝีมืออีหลีนะ
เห็นปะออกเก็บหน่อยๆต้องได้ใส่ถูก
นะ มาทานใส่ลงไป
มันเปิดรถกินลาบเนี่ยไอ้จังหน่อยบ่
เอาได้เกาะ
มันเปิดรถไอ้ลิ้นห้อมเด้
โอ้โฮ
ลองบ่
พอแล้วเอาเลย <laughs> ถูกเขาตั๋วเที่ยหนึ่งกินอิหยังบุนี่ใส่อิหยังบ่ขมเนาะ
ผมพกดีบ่
บีอั่นตับไก่ว่าเอาเลยว่าซั้น <laughs> ว่าตับไก่สิบ่ขมแรงบีมันโอ้ขมคัก
กันมาแบบนี้แล้วบ่ต้องใส่ไอ้น้ำปลาครับผมผม
อืม
ชิมก่อน
แม่น
เดี๋ยวเสียเนี่ย
คุณภาพคุณภาพ
เดี๋ยวเสียเนี่ยขาดแต่ข้างในเนาะบ่เป็นหยังดอกเอาทำนี้ก่อน
รอบหัวแลงจั่งซี้มันหายากอยู่แล้วครับผมเนื้อต้องรอบดึกแต่เพิ่นเฮ็ดดีครับแช่ไว้อื้อหือหั่นให้พร้อม
ครับผม
สามโลหนึ่งเนี่ยครับนี่อยู่นี่
ครับ
เพราะว่ามันราคาสามร้อยหกสิบอันนี้ก็สามถุง ถุงละหกสิบอันนี้ก็สามถุงถุงละหกสิบ แต่คนใจดีครับผมแถมพริกข้าวคั่วพร้อมสุดยอด
เลียดตามเลยครับวันนี้
อืม
โอ้ถุง
จั่งใด สูตรนี้ค่อยๆปรุงครับผมเน้นรสวัตถุดิบหลัก เดี๋ยวเสียรสเนื้อเพิ่นว่า เดี๋ยวเราเบิ่งผมเก็บพริกสดๆจากสวนมาให้แล้วรับรอง สะใจ ผักอีเลิศพร้อม นี่แหละเลือด นะครับผมก้อยสู่กันกินบรรยากาศดีๆจั่งซี้แหละ
ผู้ใดมักอีกแบบนึงก็ลาบร้อยเลียดร้อยนี่ก็คักคือกันครับ
อืมบ่ลาบเป็นจั่งใดก่อลาบกับก้อยมันต่างกันจั่งใดเกาะ
ลาบกับก้อยก้อยนี่ก็คือเขาจะหั่นไอ้เนื้อครับทำนิ้วก้อย
เออ เออ
นิ้วก้อยเขาเรียกก้อยแต่ว่าลาบนี่เขาจะฟัก
เออ
อ่าคือน้ำงานแต่งงานหนังเนี่ยครับก็คือว่าเขาเอิ้นกันนะ
ลาบงัวคั่วก้อย
มาฟักลาบไม่เด้อสินะครับนะครับผม
อ๋อ ถ้าก้อยต้องหั่นออก
ครับก้อยต้องหั่นครับผมซอยตอนตอนทำนิ้วก้อยนะครับ
ครับ แต่ก่อนถามกันเอ้าคือบ่เอิ้นก้อยอืมคือเอิ้นเดียวกันล่ะเอาโลดลาบนั่นล่ะ <laughs> เออ
<laughs> บางทีได้เถียงกันอยู่ครับ ลาบกับก้อย
อืม
ลาบนี่ลางคนเข้าใจว่าตะกี้ไอ้ซุมื้อนี่ครับลาบก็คือมันต้องสุก
อืม
อ่าก้อยนี่คือต้องดิบบัดนี้
โอ้เห็นเซียนเลย
นี่ครับแดงกำลังดีนะครับ
พอดีเลยสีเนื้อแหม
ผม
ฝีมืออีหลี
ที่เด็ดเลยครับข้าวคั่วนี่โอ้นี่ข้าวคั่วยังดีเลยแถวเนี่ย
คั่วลงไปครับ ร้านค้ามันขายก้อยตลอดเนาะลองเบิ่งแหล้ว
ครับผมเนี่ย ข้าวคั่วคั่วแล้วคั่วเองเลยเนี่ยเออนี่คักเนี่ย
มีของแท้ของยายตึง <laughs> อันนี้ของยายตึงเด้อครับนี่รุ่นนี้โอ้กินกับบักขามโลดรุ่น
เบิ่งออกเลยเนี่ย เออ
<laughs> แจ่วบักขามโลด
มาตรฐานเลยเนี่ย
แล้วแม่คั่วเองเพิ่นก็เลยจั่งซี้ล่ะครับตำเองตำได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วต้องหอมแน่นอน
มาตรฐานหอม ครับผม
แต่นี่ครับเครื่องในดีดีทั้งนั้นเลยนี่ล่ะทีเด็ดไอ้สิไปอุ่นซื่อซื่อน้ำซุปก็ได้เพิ่นให้มาแล้ว โอ้ลองก้อยคุณภาพดีครับเฮ็ดดี อืม
ปล่อยใส่
อืมบรรยากาศลมดีดี ก้อยชั้นลอยชั้นดาดฟ้า ฝนก็ตกพร้อมมื้อนี้ หม้อคนก้อยบ่ได้ออกมาครับเพิ่นใส่กระทะเลย อื้อหอมล่ะฝีมือตัวนี้
เดี๋ยว
ใส่ไป
จิ้มดอกๆกันครับ
โอเค
เดี๋ยวเพราะว่าดีมันนี่
โอ้ฝีมือจริงแท้นี่ น่ะของแท้มาแล้วบัดทีนี้ เสียดายแซ่บหลาย
คักๆเด้อไอ้เด้อ
จัดเลยครับ ตามสูตรเลย
มา ไป
โอ้ ยายตึงเลยเน้นน้ำปลา เติมดีอีกนี่ยังเฮ็ดถูกต้องครับผมค่อยๆ
โอ้ พริกของแท้แล้วพริกเนี่ย
อืม
จวดได้เลยแถวเนี่ย ค่อยๆเติมเอาครับเดี๋ยวมันขาด
แม่นแม่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะถูกสูตรเขาจบค่อยค่อยเติมไปเรื่อยเรื่อยครับอย่าใส่ทีเดียวบึ้มบึ้ม
ลวงมันเสียเนื้อ
แม่น ได้การ ผักก็ยอดกอกก็กินกับได้เด้อครับผมแล้วก็ หน่อไม้ก็ปรุงหวาน ผักเกษตรก็ข้างข้างข้างหลัง ใบมะกรูดก็ปลูกไว้อยู่เดะสูตรยายตึงนี่หั่นใบมะกรูดใส่พร้อมเด้อเพิ่น
อืม ครับ ครับ พอถึงได้ดีไหม ผมคักๆนะครับถึงถึงของ
ชิมสูตรสกล
ยอดครับวันนี้
มันน่ารินน้ำเปล่ากินมาเลย
<laughs> ใส่ติ่งหลิงอยู่ติความว่าสองฝา โอ้ หั่นหอมครับผมหอมรวม หอมได้แซ่บเอายามเราก้อยใส่ได้หลายกว่าหมู่
ได้ครับ หอมไอ้ป้อมครับบ้านผมเอิ้นหอมป้อม
บ่
หอมป้อมหอมใบมุ่น
บ่มีตัวนี้
เนี่ยครับตัวตัวเนี้ย
ไหนโอ้ผักชี
นี่หอมป้อม แล้วก็สะระแหน่ใส่จักหน่อยครับ
เนาะสะระแหน่บ่ได้ปลูกไว้ซุมนั้นมันตายเร็วเนาะ อืมเขียงเราแบบเขียงน้ำ ไก่เปื่อยไก่ผุเบิดละฝนตกผ่านฤดูฝนนั่นล่ะ
โอ้พริกของแท้วะเนี่ยชิม
เป็นใด
จวดเลยเนี่ย
ซั่วสิเจอพริกสวน อื้อหือ
รายการครับบัดนี้
ยอด เป็นน้ำลายเอียกๆ เหนียวร้อนร้อนครับ บ่ทันร้อนดอกนึ่งแต่เช้า แล้วก็ได้อยู่เหนียวเหนียวเลยแหละ
เอาไว้ครับครับเนี่ยบัดนี้
ได้การแล้วบ่
ครับผม จักหน่อยได้จักบาท
อืมแซ่บจริงขอลองได้ไหมครับ
เออ อืม คัก
มาครับ ก้อยสูตรบ่าวสนครับผม
ครับผม
สกลนครโดยคน
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดว่าอะไรด้วยครับผม
หยัง
Luk Esan ขาดว่าอะไรครับ ขาดพริกเลยขาดเลย
อืม ผมผู้หญิง
ครับผมโคตรพริกสุดยอดพริกพริกอันนี้
อื้อหือเจออีกกู มาเฮ็ดต้มมาครับที่นี่
ครับผมอ่ะ
แซ่บพอดีเลย ฝีมือ พี่ของแท้ คันนี้อ้ายกินแล่นเลยนี่ยังยานเอา
อืมเออเนี่ย คักดูดิ
เอาคืนดู
เอาเอาแล้วครับ
ลองเบิ่งแหน่เออ
มาโดนมาเดีย โว้
เอาพริกอยู่สวนนะเว้ย
เปลี่ยนหน่วยว่าอะไรครับเนี่ย
ได้ครับได้ได้ฮะ
ครับผม
อ๋อ
ครับผมครับ
จัดไปครับ
อืมแซ่บมากครับผม
เยี่ยมอ่าครับผมเอิ้น Channel ออกมาทำแขกซอยแล้ว
สวัสดีครับ
มาชิมฝีมือก้อยอ้ายเพิ่นว่าที่นี่ เพิ่นเปิดร้านอยู่สกลนครในสูตรสกลเด้อนี่
ลองมึงลองมึง
แต่เนื้อที่สู้แบบ ไม่ใหม่บ่ได้ดอกแต่ว่าฝีมือมากอืม
อืม
หั่นบางๆพร้อม
อ่าอย่าลืมอย่าลืมไอ้นู่นใส่ไปแล้วเด้อเอาไงเนี่ย
เอาแน่เอาแน่เอ อ
บ่
อ่า
เพิ่นเห็น
เออ ตัวเหมือนเดินด้วย
เฮ้ยผมบ่ถนัด
<laughs> เจอลูกหนึงเมื่อกี้นี่ซวงเลย เป็นไงรสชาติ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเยอะ
ผ่านบ่เพิ่นเฮ็ดไปเบิ่งตอนเฮ็ดอู้ค่อยไปเรื่อยนี่ล่ะคือ
ได้เยอะ ไปเติม
ย้านรสเนื้อหายนะเพิ่นว่าต้องค่อยเติมแล้วค่อยคนไปเรื่อยแซ่บจริง
ครับผม
มาแค่คำครับผม
ยอด ยังมีเครื่องพวก
เบิ่งกล้องไว้บ่ายก่อน
ตับพวกปลาขี้ริ้วเขาแห้งคัก
มันบ่มีเครื่องในความหมายได้ส่ำนี้ก็หาให้
อ่าแห้งคักอ่า นี่ก็สุดยอดแล้ว
หาเนื้อให้ก้อยได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วครับผม
อืม
เพราะมันหัวแรงส่ำนี้มันต้องจั่งซี้ล่ะ เพิ่นบ่อยู่ดึกนำเว้ย
ครับ
ต้องรอบดึกนะเชียว
อืม อืม
ไอ้เลิศครับ
เออ
ไปสุดยอดเลย
สุดยอด
โอเค
อร่อยมาก ฝีมืออีหลี
จะได้ไปน้ำพิษโควิดแล้ว
เดี๋ยวจำเดี๋ยวจำสูตรนี้ไปเฮ็ดนำในการเลย
เดี๋ยวได้โอกาสนะ ครับผม
ต้องชิมมัน
อืม
นี่ขี้เพี้ยบางควันเด้อจะเค็มบ่เค็มในการในฝีมือเพิ่น แซ่บอยู่รับตาสองเที่ยดอก แม่นแล้วแซ่บมากครับผม ไปเลยครับ
เที่ยง
นี่ครับปลาแดกขายปลาแดกยี่ห้อนี่นะครับผม
เออมันคือห้าสิบปีนะครับครับ
โอ้เอิ้นได้ประดิษฐ์สิ่งประ
เครื่องมาอะไรนี่เฮ็ดเองหรือจังไดนี่
ต่อยังไง
ต่อเอง
โอ้เขาทาขึ้นเลย
แนวฝนมีดครับผม
หาหลังหาอย่าง ว่า
จากแรก
คือคิดที่เลยนะ
มาต้มมันร้อน
จักหน่อยนะใส่พริกใส่หยังนิดหน่อย
โอเคเอาตามสูตรบ่ซิมบางวันบอกว่าน้ำซุปเขาจะเป็นจั่งใด
original บ่
เออ แต่ก็ แต่เนื้อมันเฮ็ดมาดีจั่งสิแซ่บอีหลีเนาะ
นัวอยู่ นัว
เดี๋ยวสิไปถ่ายชิมให้เบิ่งอยู่ร้านเพิ่นจักมื้อครับผม
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดดีอีหลี แต่คนมาปรุงนี่แหล้วฝีมือครับผม แน่นอน ใส่หอมนำ
ครับผม นัวจักหน่อย
เอาเลยที่หั่นบ้านเราเลย นี่แหละบ้านเราหั่นสิล่ะหั่นหอม ไม่ต้องมีเขียงครับผม อืมหอมเหล้าขาวเด้ <laughs> นี่แหละครับจั่งว่าก้อยแซ่บ มีเหล้าดี
กินหยังก็แซ่บนะ
แม่น
ขอคำโอสักคำหน่อยครับ
นั่นแหละครับ อู้เครื่องในดีๆเลย
ครับผม
จัดไปมากันต้องแบบนี้แหละ
ครับผมโอจะคำครับผม
จุชแนล อืมสดคือผมเลย
จะมาครับผม
เป็นไง โอเคครับผม สดน้ำแห้งมัน นั่นแหละ เยี่ยมบรรยากาศดีครับ
ครับผม อันนั้นนัว
มาครับน้องทักมาที่หลังครับผมได้ดนตรีมาด้วย
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะห้อยจานเนาะ
โอ้โหเบิ่งความแสบขนาดใดครับผม
ทำยังไงเลยครับยังไง
หันจะเห็นเป็นจะแซ่บปะเนี่ยเขาไปเบิ่งในช่องทักอินดีนะครับผมขอบคุณไปล่วงหน้าผมเข้าไปติดตาม
ตัดออกเลยมองนี่
ล้างผักก่อนเลยครับผม
น่ะผักเกษตรอยู่สวนเป็นได
เดี๋ยว
เพิ่นก้อยสูตรร้านมาเน้นเพิ่นเป็นพ่อค้าร้านลาบก้อยมาก่อนเด้
ครับผม
ผักเยอะแยะเอาสดประเทศนี่ลองเบิ่งต้ม
พอดีครับผม
ต้มนัวนัวแล้วล่ะ
แม่น
แซ่บแล้ว
อืม
เครื่องในดีพร้อม
ลงเลยตัว
แซ่บญ้อนมักใส่ติ่งห
สอนสอนสอน
เฉพาะเจ้าสดน้ำดูหน่อยไหมเว้ย
ลิงนะครับ ว่าละตัว
ฝาก
สอน
ความนั้น
เบิ่นต้องมีเบิ่นนะ
อ้ายทักหาผมมีนกได้ออมนกบ่ว่าซั่นมันผิดกฎหมายเด้น้องอ๋อก็หยอก
อืม
ยำรับตาพร้อมเฮ็ดปากแปลกๆนะ
แค่นั้นครับ
อ๋อว่ะ
ครับต่างอย่าง
อันไหนแซ่บกว่ากันสองเมนูนี่
ซูซีครับผมกะ
คนปรุงผู้เดียวบ่เด้นั่น
ต้มต้มครับผมต้มแซ่บกว่า
นั่นแต่น้ำซุปนี่น้ำซุป
หวานมาลึกมาลึก
ต้มพอดีครับ
นี่มาจากร้าน
มาลึก
แหน่คือไปกินก้อยซั่น กินต้มอย่างเดียวต้องว่าก้อยต้มแซ่บนะ
อันนี้ก็ได้ดิก้อยก็ได้ดิ
ยำมันเบิดครับ
นั่น โอเคครับเรื่อยๆพอดีได้กีตาร์ห้างมาเล่นอยู่มื้อนี้หงายเบิ่งกันนะ
ผมกินก็ยำมันเบิด
นี่ครับ
เออตัวมันอยู่นู้นมาซื้อเรื่อง
โอ้กีตาร์ขี้ซ่าเป็นจั่งซี้ล่ะครับผม
แทงอยู่ไปไปไปแทงอยู่
เฮ้ยได้เพิ่นเหรอครับ
ไปแทงอยู่
<laughs> เพลงเยอะเป็นไงครับประทับใจบ่มื้อนี้
ครับผมโอเคเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
รายการครับรายการ
เป็นตามาอีกบ่อ๋อ
มาครับมามาโอกาสหน้าต้องมาแน่นอนครับผม
โอ้ สุดยอด
เอิ้นมาแล้วครับเบิดคือเบิด
เออบอหลังก่อน
มาครับผมน้องโจ๊กจิ้มแจ่วมาแล้วครับผม
สวัสดีครับ สุกจิ้มเจียวครับมันแต่วันนี้มาซิมก้อย
เอาซิมครับผมก้อยสูตรสกลนครได้นี่ โอ้คือเหลือหน่อยเนาะทีนี้แสดงว่าแซ่บจริงครับผม
ไหนครับ
เออนี่นี่นี่เขาจะเอิ้นว่าซิมไม่ดีครับ
ครับผม
ก็หลัง
เหลือบ่เท่าไหร่นะ
คำใหญ่ๆครับผม
เนียน
อย่าไปยานมันครับ
ใครอยู่ใครอยู่
อืม
เพียงใด
อืม
น้องหิว
ไม่หยังแม่งแม่ง
ยังอยู่
แม่งรถ
ตาย
แม่งรถใส่
ฮ่าเลยเดี๋ยวถามเบิ่งซิมตุ่มก็ได้ครับผม
แม่งรถใส่ แม่งรถใส่
โอ้ตัวแห้งหลายนี่
น้ำแม่ไปไป
แม่งรถใส่
แห้งหลายเลยนี่เต็มไปเบิดเลยหิวโอ
เก็บจงเก็บหยังนะ
้
เทียนไหนยังมาสันสามนี่ สันสองดีวะ
พลาดเลย
ตอนกินไหมแค่
สัน ไม่แข้งอะไรไม่แข้งน้อย เนี่ยติดมันเนี่ยติดเอ็น
เห็นไหม อยู่หัวพ่อม
นี่ครับของแท้
อืม เขาจะฝืนเด้นี่เขาเขาจะฝืนเด้นี่เพิ่งเจอกัน
ละลายในปากครับ
นี่สุดยอดเลยฝีมือ
มื้อหน้ามีโอกาสก็เสียลองให้
ขอบคุณสูตรที่ดีครับเดี๋ยวเฮ็ดตาม
ย่างอะไร
ถึงจะบ่เฮ็ดสูตรเดียวกันแต่เขาสิแบบว่าแบบเขาเฮ็ดตามขั้นตอนไปคือน้องเฮ็ดนี่นั่นล่ะครับคอยปรุงแล้วคอยซิมไป
อันนี้สำหรับมือใหม่ก็เฮ็ดได้ได้
ทักทักทัก
สำหรับมือใหม่ทำได้ครับ แบบเนี้ยคือค่อยๆปรุง
แม่นครับแม่นเป็นการสอนเฮ็ดอาหารเพราะว่า
ครับผม นะครับ แต่ถ้า
ปล่อยไปเรื่อยแล้วหมดอะไร
มีทักษะอยู่แล้วเขาตักตักตักใส่เลย
เทจวกๆแหมตาถึกเทเดียวแต่อันนี้ค่อยเติมเลยคนไปเรื่อยแล้วก็ซิมไปเรื่อย
ใช่แต่ว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้ ใช่ ใช่
เยี่ยม
เขาจะมีสูตรของเขาอยู่ถ้าตรงนั้น
เดี๋ยวขนมให้ผู้สาวก่อน